สวัสดีครับ ผมนายภูริพัฒน์ มาดีนะครับ วันนี้จะมาเล่นเพลงอิซาเบลนะครับ มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ครับ สเกล C major scale นะครับ ไม่ติดสัก sharp นะครับ สเกลต่อไปนะครับ สเกลที่ 1 นะครับ สเกล G major scale นะครับ ติด1 sharp ครับ คือตัวฟา sharp นะครับ สเกลที่ 2 นะครับ สเกล D major scale นะครับ ติด2 sharp นะครับ คือฟาแล้วก็โดนะครับ สเกลที่ 3 นะครับ สเกล A major scale นะครับ ติด3 sharp นะครับ ก็คือฟาโดซอนนะครับ สเกลที่ 4 นะครับ สเกล E major scale นะครับ ติด4 sharp นะครับ ฟาโดซอนเร สเกลที่ 5 นะครับ สเกล B major scale นะครับ ติด5 sharp นะครับ ฟาโดซอนเรลานะครับ สเกลที่ 6 นะครับ F sharp major scale นะครับ ติด6 sharp นะครับ ฟาโดซอนเรลามีนะครับ สเกลสุดท้ายนะครับ สเกล C sharp major scale นะครับ ดีดทุก sharp นะครับ ขอบคุณครับ สเกลทาง minor นะครับ สเกลแรกนะครับ A minor นะครับ สเกลต่อไปนะครับ สเกล D minor scale นะครับ สเกลต่อไปนะครับ C minor scale ครับ สเกลต่อไปครับ B flat minor scale ครับ สเกลต่อไปนะครับ E flat minor scale ครับ สเกลต่อไปนะครับ A flat นะครับ หรือว่า G sharp minor scale นะครับ จบไปแล้วนะครับทาง minor Arpeggio ในคีย์ C major นะครับ Arpeggio ในคอร์ด D minor นะครับ ต่อไปเป็น Arpeggio ในคอร์ด E minor นะครับ